สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ผมจะมา DIY ขวดน้ำพลาสติก ทำเป็นฝักบัวอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวมารับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรก เราก็มาวาดที่ขวดน้ำเราเลย พอเราวาดได้แบบนี้แล้ว เราก็เจาะรูตามที่เราวาดไปนะครับ พอเราเจาะรูได้แบบนี้แล้ว เราก็มาเจาะรูที่ฝาเรา เจาะไปตรงๆฝาครับ พอเราเจาะรูฝาได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาหัวของซิลิโคนนะครับ หัวของหลอดซิลิโคนใส่เข้าไปแบบนี้เลย พอเราใส่ได้แบบนี้เราก็ถอดออก เดี๋ยวเราก็เอาคัตเตอร์ตัดนะครับ ตัดออกเลย พอเราตัด จุกปิดของหลอดซิลิโคนได้แบบนี้ เราก็เอาใส่เข้าไปในฝาขวดน้ำเราเหมือนเดิม ดันใส่เข้าไปเลยนะครับ พอเราดันใส่ได้แบบนี้ เราก็เอาปืนกาวร้อนเรา มายิงใส่เลยนะครับ แล้วก็เอาปืนกาวร้อนเรายิงให้เต็มช่องของฝาขวดน้ำเรา ตอนนี้กาวผมก็แห้งแล้วนะครับ พอกาวแห้งแล้วเราก็ใส่เข้าไปที่ขวดน้ำเรา หมุนใส่เข้าไปเลย หมุนใส่ให้แน่นเลยนะครับ ฝักบัวจากขวดน้ำผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เอามาใส่เลย เราก็หมุนให้แน่นเลยนะครับ ทีนี้เราก็เปิดน้ำเลย เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็อาบน้ำแบบมีฝักบัวได้แบบสบายๆแล้วนะครับ พอเราอาบเสร็จ เราก็เก็บฝักบัวเรา ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ